คุณเคยรู้สึกไหมว่า ความผูกพันแรกในชีวิตของเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยคำพูด มันไม่ได้เริ่มด้วยการสบตาหรือการจำชื่อ แต่เริ่มด้วยรสชาติ รสชาติแรกที่หล่อเลี้ยงเรา อุ่น บริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยชีวิต เรากำลังพูดถึงของเหลวสีขาวที่เป็นมากกว่าแค่เครื่องดื่ม แต่มันคือสายใย คือคำสัญญาแรกของธรรมชาติ ว่าเราจะได้รับการดูแล เมื่อผมเอ่ยคำว่านม ผมเชื่อว่าในหัวของคุณตอนนี้คงเห็นภาพวัวตัวหนึ่งยืนอยู่ในทุ่งหญ้าสีเขียว แดดอ่อนๆ ลมพัดเบาๆ ใช่ไหมครับ เป็นภาพที่สงบ เป็นภาพที่อุตสาหกรรมนับพันล้านได้สร้างไว้ให้เราจดจำ วัวกลายเป็นสัญลักษณ์สากลของคำว่านมไปแล้ว แต่วันนี้ผมอยากจะชวนคุณเดินออกจากทุ่งหญ้านั้นสักครู่หนึ่ง ลองจินตนาการตามผมนะ ถ้าผมบอกคุณว่าทุ่งหญ้าแห่งการหล่อเลี้ยงนี้มันกว้างใหญ่กว่านั้นมากนัก กว้างใหญ่จนสุดขอบโลก และเต็มไปด้วยสรรพสัตว์ที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง หลับตาลงก็ได้ แล้วเดินทางไปกับผม ตอนนี้เราไม่ได้อยู่บนพื้นราบ แต่เรากำลังปีนป่ายอยู่บนไหล่เขาหินปูนสูงชัน ในดินแดนเมดิเตอร์เรเนียน ที่นี่ไม่มีวัว แต่มีแพะ สัตว์ที่ไม่ต้องการทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ แต่ต้องการแค่ซอกหินและใบไม้เล็กๆ เพื่อดำรงชีวิต นมของมันไม่ได้มีรสชาติของหญ้าสด แต่มีกลิ่นของสมุนไพรป่า มีรสสัมผัสที่คมชัดกว่า มันคือแก่นแท้ของหน้าผาและท้องฟ้าที่ถูกกลั่นออกมา นมแพะคือบทเรียนแรกที่บอกเราว่า การหล่อเลี้ยงไม่ได้มาจากความอุดมสมบูรณ์เสมอไป แต่มาจากความทรหดอดทน ทีนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศ เราไปสู่ทุ่งกว้างของดินแดนตะวันออก ที่ซึ่งกลุ่มคนเลี้ยงแกะยังคงเดินทางตามวิถีบรรพบุรุษมันนับพันปี นมแกะที่นั่นข้นกว่า หนักกว่านมวัว มันเหมือนเรื่องเล่าเก่าแก่ที่ถูกส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น รสชาติของมันคือความอบอุ่น คือความมั่นคงในโลกที่เปลี่ยนแปลงเสมอ นมแกะคือเครื่องย้ำเตือนว่าบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตก็มาในรูปแบบที่เรียบง่ายและเก่าแก่ที่สุด แล้วถ้าเราเดินทางลึกเข้ามาในเอเชียบ้านเราล่ะ ในที่ลุ่ม ในปลักโคลนที่แสงแดดแผดเผา เราจะเจอกับควาย กระบือ สัตว์ที่สงบนิ่งและอดทนอย่างน่าประหลาดใจ นมของมัน โอ้โห มันคือความเข้มข้นที่แท้จริง ไขมันสูงกว่า โปรตีนแน่นกว่า มันคือพลังงานของแผ่นดิน คือรสชาติของผืนนาและหยาดเหงื่อ มอสซาเรลล่าชีสที่ดีที่สุดในโลกก็มาจากนมควายนี่เอง มันคือข้อพิสูจน์ว่าจากความสมถะและติดดินสามารถสร้างสิ่งที่เลอค่าขึ้นมาได้ เราเดินทางกันมาไกลแล้ว แต่การเดินทางที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้น คุณพร้อมจะไปในที่ที่ไกลกว่านั้นไหมครับ ลองนึกถึงทะเลทราย ที่ซึ่งทุกชีวิตคือการต่อสู้ นึกถึงคาราวานอูฐที่เดินข้ามผ่านเนินทรายสุดลูกหูลูกตา ที่นั่นนมวัวคือความฝัน แต่สิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนจริงๆ คือนมจากอูฐ มันมีรสเค็มนิดๆ ไม่เหมือนนมชนิดไหนที่คุณเคยลิ้มลอง มันคือรสชาติของการอยู่รอด คือน้ำทิพย์ในดินแดนที่น้ำคือสิ่งหายากที่สุด นมของมันเค็ม เหมือนเหงื่อของการเดินทางไกล เหมือนน้ำตาของความหวัง หรือจะไปในที่ที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ไปยังขั้วโลกเหนือ ที่ที่พื้นดินถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง เก้า เดือนต่อปี ที่นั่นชาวซามีใช้ชีวิตอยู่กับกวางเรนเดียร์ นมของมันคือนิยามของคำว่าพลังงาน เข้มข้นและเต็มไปด้วยไขมัน มันคือความอบอุ่นที่คุณดื่มได้ คือเชื้อเพลิงที่ทำให้หัวใจยังคงเต้นต่อไปได้ในอุณหภูมิติดลบ มองเห็นภาพเดียวกันกับผมไหมครับ ตั้งแต่ภูเขาจรดทะเล ตั้งแต่ทุ่งหญ้าจรดทุ่งน้ำแข็ง มนุษย์ได้เรียนรู้ที่จะสร้างพันธสัญญากับสัตว์ต่างๆ ไม่ใช่ในฐานะผู้ควบคุม แต่ในฐานะผู้ร่วมทาง เรื่องนี้มันไม่เคยเกี่ยวกับว่าเราจะดื่มนมจากสัตว์ชนิดไหนได้บ้าง แต่มันเกี่ยวกับเราเรียนรู้ที่จะรับการหล่อเลี้ยงจากโลกรอบตัวเราอย่างไรต่างหาก ทุกหยดของนมไม่ว่าจะมาจากวัว แพะ แกะ ควาย อูฐ หรือกวางเรนเดียร์ มันคือเรื่องราวของการปรับตัว ความไว้วางใจ และการแลกเปลี่ยน คือบทบันทึกทางชีวภาพที่บอกเล่าเรื่องราวของภูมิประเทศนั้นๆ นมไม่ใช่แค่ของเหลวสีขาวในกล่อง แต่คือบันทึกของชีวิต คือสัญญาใจระหว่างมนุษย์กับสรรพสัตว์ ครั้งต่อไปที่คุณรินนมใส่แก้ว ไม่ว่าจะเป็นนมอะไรก็ตาม ลองหยุดสักนิดหนึ่ง มองของเหลวสีขาวในแก้วนั้น แล้วลองถามตัวเองดู คุณจะไม่ได้แค่รับรส แต่จะได้รับรู้ถึงเรื่องราวอะไรบ้าง และในชีวิตของคุณเอง ความผูกพันที่หล่อเลี้ยงคุณอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรัก ครอบครัว หรือเพื่อน มันมีรสชาติแบบไหน